นักภาวนาขี้โกรธ
ขี้โกรธขี้โมโหอย่างนี้เหรอ ผู้ที่ชอบโกรธชอบโมโหนะ ก็อาศัยนะอาศัยธรรมข่มธรรมก็ได้นะ อาศัยธรรมข่มธรรมดูดีๆนะว่า ผู้ที่จิตสงบจริงๆเนี่ย จะถามว่ามันจะโกรธไหมยากที่จะโกรธนะ หากว่าจิตเราสงบจริงๆแล้วมันยากที่เราจะโกรธ จิตที่อิ่มเอิบผ่องใสอยู่งั้นนะออกจากสมาธิได้มันมีทางโกรธนะ แต่ถ้าหากว่าจริตเป็นคนที่โมโหอยู่แล้วนะถ้ากำลังฌานมันเสื่อมลงนะมันจะโมโหง่าย ก็ให้นึกถึง มีความเมตตานะมีความเมตตาสงสารคนบ้าง เอาธรรมะมาข่มธรรมก็ได้พอเลี้ยงตัวไปได้นะ คนที่โมโหนะ อาจจะเห็นเขาอื่นเขาได้ดีก็ ดีเนาะอย่างนั้นนะเขาคงจะมีส่วนที่ดีเนาะ คือสร้างความเมตตาสร้างความสงสารให้มันเกิดขึ้นนะ ถ้าคนที่จริตโมโหจริตนะ มันจะได้คลี่คลายลงไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ดับจริง แต่ก็จะสามารถดับได้ในครั้งต่อไปนะ ถือว่าเป็นการประพฤติการปฏิบัติ ที่ถูกต้องถูกทางอยู่นะ เราก็ไม่ได้ห้ามนะว่าจะห้าม เอาความคิดมาข่มเราไม่ห้ามนะเราก็อาศัยความคิดข่มเหมือนกัน แต่มันไม่สามารถดับได้จริงๆเรารู้อยู่ แต่มันก็ยังพอเลี้ยงตัวเราอยู่ได้ อยู่ในเพศสมณะนี้นะ ความทะเลาะเบาะแว้งจะได้ไม่เกิดขึ้นนะ